คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ในคลิปนี้ค่ะเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของความรู้สึกผิดนะคะ แต่เราจะคุยกันว่าจริงๆแล้วค่ะความรู้สึกผิดที่อยู่ในตัวของคนเรานั้นนะคะมันสะท้อนอะไรค่ะแล้วก็ความรู้สึกผิดนั้นนะคะสร้างโอกาสอย่างไรให้กับตัวเรานะคะหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าความรู้สึกผิดนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรเกิดขึ้นค่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ตัวเองนั้นทุกข์ทรมานมากเลยนะคะเพราะว่ามันทำให้เราไม่มีความสุขค่ะ แต่จริงๆแล้วค่ะถ้าเราจะมองไปนะคะในด้านจิตวิทยาเนี่ยเราจะพูดว่าทุกๆเรื่องค่ะมันมีดีในตัวของมันเพียงแค่ว่าเราจะมองจากมุมไหนและเราเองค่ะจะหยิบใช้นะคะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในทางใดค่ะความรู้สึกผิดก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่มันอาจจะสะท้อนมุมมองอีกมุมมองนึงเพื่อเราจะได้ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองนะคะว่านอกจากสิ่งที่เรามองว่าความรู้สึกไม่ดีแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยมันแย่จังเลยเนี่ยความรู้สึกผิดนั้นสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวบุคคลคนหนึ่งบ้างนะคะความรู้สึกผิดค่ะถ้าคนคนหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะสะท้อนว่าตัวของเขาค่ะเป็นคนที่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนะคะ ถ้าตัวของเรานั้นไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีค่ะไม่แคร์สังคมไม่แคร์ใคร เราจะทำอะไรตามใจตัวเองยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้จะไม่เกิดความรู้สึกผิดค่ะ พอเกิดอะไรขึ้นมาค่ะมักจะเป็นเรื่องของการกล่าวโทษมากกว่าแต่คนที่เกิดความรู้สึกผิดนั้นในแนวด้านหนึ่งนะคะมันเป็นการบ่งบอกว่าคนคนนี้เขามีในเรื่องของความสำนึกผิดชอบชั่วดีมีในเรื่องของมโนธรรมค่ะที่มีอยู่ในใจนะคะ อย่างที่สองค่ะมันสะท้อนให้เห็นถึงการที่คนคนหนึ่งนะคะเขาแคร์ความรู้สึกของคนอื่นค่ะ หรือนะคะเขาแคร์มากในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะเพราะส่วนใหญ่เวลาเราเกิดความรู้สึกผิดนั้นนะคะหลายๆเรื่องเลยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกผิดที่มีต่อบุคคลค่ะเพราะฉะนั้นมันสะท้อนนะคะว่าตัวเราเองนะคะสะท้อนถึงความที่เราใส่ใจสนใจค่ะกับผู้อื่นนะคะจะเป็นบุคคลรอบข้างเป็นเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนรักค่ะลูกของเราหรือใครก็ตามแต่ หรือแม้กระทั่งคนภายนอกคนในสังคมค่ะ ผู้คนที่อยู่ในโลกนี้ นั่นหมายความว่าเราให้ความสำคัญกับตัวของบุคคลนะคะ ที่อยู่รอบข้างของตัวเราค่ะ อย่างที่3ค่ะ ความรู้สึกผิดนั้นนะคะ มันสะท้อนค่ะ ให้เห็นถึงว่าเรานั้นเป็นคนที่รับผิดชอบได้นะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ ในข้อ2เราพูดถึงว่าความรู้สึกผิดนั้นสะท้อนว่าเราแคร์บุคคลอื่น ในขณะเดียวกันค่ะ ข้อ3นี้ความรู้สึกผิดกำลังสะท้อนค่ะ ว่าเรานั้นเป็นคนที่รับผิดชอบค่ะ คนที่มีความรับผิดชอบนะคะ ความรู้สึกผิดนั้นมันจะกระตุ้นตัวของความรับผิดชอบขึ้นมา บางครั้งมันอาจจะเริ่มต้นค่ะ ด้วยเราอาจจะบอกว่า อ้าว ก็ก่อนหน้านั้นเราละเลยไม่รับผิดชอบ แต่มันเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาค่ะ จากสิ่งที่เราทำค่ะ เมื่อมันเกิดประเด็นขึ้นมา จากเรื่องที่เราต้องรับผิดรับชอบนั้นค่ะ จนเกิดทำให้เรานั้นรู้สึกผิดค่ะว่าเราไม่น่าเลย เราน่าจะใส่ใจกับมันมากกว่านี้นะ เราน่าจะดูแล เราน่าจะตรวจรายละเอียด เราน่าจะสนใจที่จะ มุ่งนะคะ เน้นในสิ่งที่เรารับผิดชอบให้มากกว่านี้นะ แบบนี้ค่ะ มันกำลังสะท้อนแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วตัวของเราเองนั้นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งค่ะ อย่างที่4เลยนะคะ มันกำลังค่ะ สะท้อนว่าเราเองค่ะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญค่ะ กับการที่จะเป็นคนดีค่ะ ข้อนี้หมายความว่าอะไรนะคะ เราไม่อยากเป็นคนไม่ดีค่ะ ความรู้สึกผิดสะท้อนว่าเราเองยังอยากกลับมาเป็นคนดีอยู่ เพราะนั้นเราถึงรู้สึกเสียใจค่ะ เราถึงรู้สึกแย่ค่ะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากผลที่เราได้กระทำลงไปว่าสิ่งที่มันทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี และเราเองยังอยากที่จะเป็นคนที่ดี แล้วก็อยากจะกลับคืนสู่ความรู้สึกดีนะคะ การเป็นคนดีคนที่คิดดีต่างๆขึ้นมาได้อยู่ แต่ค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยตัวเองค่ะ ให้จมอยู่กับความรู้สึกผิด โดยที่ไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือมุมมองดังข้างต้นที่ได้กล่าวมา มันก็เลยทำให้เราติดกับดักของความรู้สึกผิด และกลายเป็นว่าเราก็ย้ำกับความรู้สึกผิด เวียนวนอยู่กับความรู้สึกผิด จนกระทั่งค่ะ มันคิดจนกระทั่งเราเองอาจจะรู้สึกว่าเราวิตกกังวล เราโทษตัวเอง เราตำหนิตัวเอง เรามองข้ามตัวเองนะคะ แล้วเราก็รู้สึกแย่กับตัวเอง และก็มีการลงโทษตัวเอง อย่างที่เรียกว่ามันเกินความจำเป็นค่ะ จนที่สุดเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอาการทางจิตเวชขึ้นมาได้ ก็คือหมกมุ่นนะคะ คิดค่ะ ทั้งๆที่มันไม่มีเรื่องหรือว่ามันไม่มีเหตุผลที่ดีพอ แล้วทำให้เรานั้นกลายเป็นคนต้องย้ำคิดย้ำทำ ทำผิด แล้วก็รู้สึกแย่ รู้สึกแย่ แต่ก็ยังทำซ้ำ มันเหมือนกับจะออกจากวงโคจรไม่ได้ ดังนั้นแล้วนะคะ เราต้องมองว่าความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นต้องจับโอกาสจากความรู้สึกผิดค่ะ มันไม่ได้เป็นการที่จะทำให้เรานะคะ ต้องแก้ต่าง แต่มันเป็นหนทางที่เราจะต้องเริ่มแก้ไขตัวเองค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความรู้สึกผิด ให้มองความรู้สึกเป็นโอกาสนะคะ เป็นโอกาสที่จะทำอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ เป็นโอกาสที่เรานั้นจะเป็นคนที่เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ค่ะ ความรู้สึกผิดนั้นทำให้เราบอกกับตัวเองได้ว่า เอาละฉันจะเปลี่ยนตัวเป็นคนใหม่แล้วนะ ฉันจะตั้งต้นใหม่กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิดในเรื่องใดค่ะ ถ้าเพียงแค่เราเปิดโอกาสตัวเองและมองเห็นโอกาสนะคะ ความรู้สึกผิดสร้างการเป็นตัวตนที่จะเป็นคนใหม่ได้ตลอดเวลา ความรู้สึกผิดจะไม่ใช่การทำให้ตัวเองต้องย้ำตัวเองแย่อีกต่อไป แต่ความรู้สึกผิดนั้นจะเป็นแรงส่งที่ดีที่ทำให้เรานั้นปรับตัวเป็นคนใหม่ เรียกได้ว่าเอาความรู้สึกผิดจากวิกฤตตรงนั้นจากปัญหาตรงนั้นค่ะ สร้างโอกาสของการปรับตัวเองขึ้นมาได้ อย่างที่สองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความรู้สึกผิดค่ะ ใช้โอกาสนั้นเป็นการไตร่ตรองทบทวนตัวเองค่ะ คนที่เกิดความรู้สึกผิดนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เขาจะเริ่มไตร่ตรองว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอ เกิดอะไรสาเหตุอะไร เกิดจากอะไรเขาควรทำอะไร จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรียกว่ามีบทเรียนกับชีวิต ได้ไตร่ตรองชีวิต ได้ทบทวนชีวิตค่ะ เมื่อไม่มีความรู้สึกผิดหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตแบบหลงเหลิงนะคะ หรือว่าใช้ไปเรื่อยเปื่อยค่ะ เพราะว่าจิตใจของเราไม่ได้ถูกกระทบ อารมณ์เราไม่ได้รู้สึกแย่ แต่เมื่อไรก็ตามที่มีความรู้สึกแย่ขึ้นมานะคะ หรือเกิดเป็นความรู้สึกผิดอันเนื่องมาจากการทำผิดพลาดบางอย่างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คนเรานั้นค่ะ เกิดการไตร่ตรองในตัวเองได้ดีขึ้น และอย่างที่3นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรานั้นเริ่มลดอัตตาในตัวเองค่ะ หลายคนหลงเหลิงนะคะ แล้วก็ไม่ฟังคนอื่นค่ะ ไม่ฟังใครเลย เราจะดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นค่ะ อาจจะใช้ชีวิตแบบคึกคะนอง ผู้ใหญ่ค่ะ คิดว่าตัวเองรู้แล้ว ดีแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว อย่ามาสอน อย่ามาสั่ง ฉันโตแล้วนะ เราคิดว่าตัวเองเก่งค่ะ เราคิดว่าเราแน่ค่ะ เราคิดว่าเราดีค่ะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์บางอย่างค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมานั้น มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ทุบตัวเราค่ะ ทำให้เรานั้นนะคะ กลับมาค่ะ มองตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจจะทำให้เราค่ะ เสียศูนย์ณช่วงเวลาดังกล่าว แน่นอนเลยการเสียศูนย์นั้นทำให้เรานั้นไม่มีความเชื่อมั่นค่ะ ขาดความมั่นใจ รู้สึกแย่กับตัวเองนะคะ รู้สึกผิดกับตัวเองขึ้นมา แต่ตรงนั้นค่ะ มองมันเป็นโอกาสนะคะ สำหรับการลดอัตตาตัวเองค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกผิดค่ะ บอกกับตัวเองค่ะ ต่อไป ต่อไปข้างหน้า เราจะเป็นคนที่เปิดรับฟังคนอื่นมากขึ้น เราจะฟังคำนะคะ สะท้อนจากคนอื่นมากขึ้น คำวิพากษ์จากคนอื่นมากขึ้น เราจะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ไม่รับฟังปิดหูปิดตา แล้วก็หยิ่งผยองคะนองนะคะ คิดว่าตัวเองเก่งละ อย่างเดียวไม่มีใครเก่งสู้ฉันได้ ฉันนี่เลิศที่สุด ฉันดีที่สุด เพราะฉะนั้นความรู้สึกผิดตรงนี้มันจะกลายเป็นว่าช่วงเวลาที่จะทำให้เรานั้นลดอัตตาในตัวเองได้นะคะ ต่อไปค่ะ อย่างที่4ค่ะ ความรู้สึกผิดนั้นจะทำให้เรานั้นนะคะ ลดความชะล่าใจค่ะ บางคนนั้นนะคะ ใช้ชีวิตแบบชะล่าใจค่ะ เช่น ผู้ใหญ่บางคนอาจจะขับรถเร็วนะคะ อาจจะขับรถเนี่ย เขาเรียกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยแน่ละ หรือการทำงานบางอย่างที่เราคิดว่าเรารู้ดีแล้วไม่ต้องตรวจตาก็ได้ โอ้หลับตาเนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตแบบประมาท การใช้ชีวิตแบบชะล่าใจค่ะ มันอาจจะเกิดผลกระทบนะคะ กับคนรอบข้างค่ะ หรือคนที่เป็นคนที่เรารักหรือเขารักเราค่ะ เช่นบางคนนะคะ เหตุการณ์ง่ายๆเลยอาจจะประสบอุบัติเหตุค่ะ แล้วอาจจะมีการสูญเสียค่ะ ร่างกายสูญเสียชีวิต หรือแม้กระทั่งการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนั้น กับคนที่เรารักกับตัวเราเอง บางทีค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ มันทำให้เราเองค่ะ กลับมาตระหนักกับตัวเองได้มากขึ้นว่า อย่าทำอะไรด้วยความชะล่าใจ ความชะล่าใจค่ะ มันสามารถสร้างอุบัติเหตุค่ะ จากสิ่งที่เราไม่คาดคิดได้เสมอ ความชะล่าใจค่ะ ทำให้เราจะต้องสูญเสียความสัมพันธ์ สูญเสียคนรัก สูญเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สูญเสียการงาน สูญเสียหน้าที่ สูญเสียอาชีพค่ะ ณ วันนั้นที่เราอาจจะทำด้วยความที่เราคิดว่าเราไม่แคร์ เราไม่สน เรารู้ดี เราอาจจะมองข้ามความปลอดภัยบางอย่างนะคะ เด็กวัยรุ่นอาจจะไม่ฟังคำของพ่อแม่ วันหนึ่งค่ะ ที่มันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่าเราไม่ต้องการให้เกิดค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วล่ะ แล้วเมื่อมันผ่านไปละ อย่าย้ำตัวเองว่าไม่น่าเลย มันผ่านไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ คือเรียนรู้จากสิ่งที่เป็นปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วบอกกับตัวเองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะต้องสอนและเตือนตัวเองยังไง ไม่ให้เรานะคะ มองข้ามหรือไม่ให้เราชะล่าใจชีวิตแบบที่เราทำผ่านๆมา ความรู้สึกผิดค่ะ ยังสร้างนะคะ โอกาสค่ะ ให้เราเกิดปัญญาได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรู้สึกผิด แสดงว่าณช่วงเวลานั้นมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาค่ะ โอกาสของการแก้ปัญหามันอยู่ตรงหน้าเราละ เพราะฉะนั้นค่ะ โอกาสที่เราจะสร้างปัญญาได้จากความรู้สึกผิดมันเกิดขึ้นได้นะคะ มันอาจจะทำให้เรานั้นได้เห็นหนทางใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆ วิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ วิธีการปรับปรุงการทำงานตัวเอง วิธีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับผู้อื่น วิธีการที่เราจะต้องพูดคุยกับผู้อื่นค่ะ ให้ดียิ่งขึ้น เพราะณวันนั้นเราพลาด เราเผลอที่จะพูดค่ะ หลุดคำพูดที่ไม่ดีออกไป เราอาจจะเผลอทำลายชีวิตคนคนหนึ่งไปนะคะ ให้เขาต้องเสียใจ ให้เขาต้องเจ็บปวด ให้เขาอาจจะเรียกว่าต้องทำร้ายตัวเอง หรือทำลายชีวิตตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ความรู้สึกผิดตรงนี้อาจจะพาตัวเราทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายคนอื่นด้วยซ้ำด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสค่ะ ที่เราจะเรียนรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ชีวิตต่อไปค่ะ เราควรที่จะแก้ไขมันอย่างไร ไม่ใช่ตอกย้ำมันนานไปอีกเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ฝากนะคะ เราสามารถสร้างโอกาสจากความรู้สึกผิดได้ และความรู้สึกผิดนั้นกำลังสะท้อนชีวิตตัวเราเนี่ยในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะคะ จับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว สร้างโอกาสเพื่อนำมาซึ่งการแก้ไขค่ะ แล้วก็สร้างเพื่อให้เกิดโอกาสในการที่เราจะทำตัวเองให้ดีขึ้นได้ ทำงานให้ดีขึ้นได้ ทำความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ค่ะ และเปลี่ยนชีวิตตัวเองเป็นคนคนใหม่จากความรู้สึกผิดนั้นนะคะ ความรู้สึกผิดสามารถสร้างการพัฒนาตัวเองได้เสมอค่ะ หยุดที่จะตอกย้ำตัวเองค่ะ หยุด ที่จะด่าว่าด่าทอตัวเองค่ะ เพราะถ้าเราทำเช่นนั้นค่ะ ความรู้สึกผิดจะบั่นทอนชีวิตเรา จะเป็นนรกอยู่ในใจเรา และอาจจะนำพาเราไปสู่ปัญหาทางจิตเวชและปัญหาทางสุขภาพจิตต่อไปได้ค่ะ ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าถ้าเกิดความรู้สึกผิดแล้วนะคะ จะมีวิธีการค่ะหรือเทคนิคที่เราเองจะพาตัวเองนั้นออกจากความรู้สึกผิดได้อย่างไรนะคะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ